สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Complete TV ครับกลับมาพบกับผมไก่โต้งอีกแล้วนะครับวันนี้ฮะผมมีเจ้า นี่เลย Tt eSport by Thermaltake นะฮะ Level 10 M Gaming Headset นะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็น Headset ที่ครบเครื่องมากนะครับผมในเรื่องการใช้งานโอเคเรามาดูในตัวกล่องกันตัวกล่องนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปของสินค้านะฮะผิวเป็น ผิวมันตรงนี้ก็จะเป็นผิวเรียบนะครับผมส่วนตรงนี้เขาก็จะบอกไว้ว่าอลูมิเนียมวัสดุอลูมิเนียมนะครับผมไมค์ดีไซน์ตัดเสียงรบกวนนะฮะแล้วการเชื่อมต่อของหูฟังเนี่ยเป็นแบบว่า USB นะฮะอาจจะเป็นมินิ USB ที่เสียบเข้ากับตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว story เมื่อปีประมาณ 2009 นะครับผมทาง Thermaltake เนี่ยได้นำเสนอตัวรูปแบบของ Level 10 เนี่ยให้กับกลุ่ม eSport นะครับผมแล้วก็มีการวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีฟีเจอร์หลักของเขาก็คืออลูมิเนียมไมค์ตัดเสียงรบกวนแล้วก็การเชื่อมต่อแบบมินิ USB นะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ สำหรับต่างภาษานะครับเพื่อที่จะติดตามผลงานแล้วตรงนี้ก็สามารถเข้าไปถูกใจแล้วก็ติดตามได้ที่ Facebook นะครับผม www.facebook.com/ttesport นะครับผม ตรงนี้นะฮะดีไซน์ก็ขอบอกก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยหูฟังตัวนี้เนี่ยจะดีไซน์คล้ายๆรูปแบบของเลขาคณิตนะครับผมจะเว้นระยะทางสถาปัตยกรรมแบบเปิดนะครับผมก็ โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยนะครับโอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่า สไลด์ออกปุ๊บ เมื่อแกะข้างในมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของกล่องกันกระแทก ตรงข้างหน้าก็จะเป็น Level 10 M Gaming Headset นะฮะข้างบนก็จะเป็นหูหิ้วไว้สำหรับ หิ้วนะครับผม แล้วก็จะมีแท็บเปิดเป็นแบบแม่เหล็กนะฮะ เมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอกับ หูฟังรูปร่างสวยงามที่ถูกบรรจุไว้อยู่ข้างในพร้อมกับ พลาสติกกันกระแทกนะฮะกันของหล่น แล้วก็มีกล่อง bundle โอเคเรามาดูในส่วนของแถมดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้าง เปิดเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของการต่อใช้งานกับ PC ก็จะมีหัวไมค์กับ หูฟังมาให้อย่างละหนึ่งนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสายควบคุมภายนอกนะฮะปิดเปิดเสียงแล้วก็เพิ่มลดเสียง แล้วก็จะมีโลโก้นะฮะผมแปะไว้2ด้านเลย ส่วนตัวสายนะก็จะเป็น สายถักนะฮะเป็นสายผ้า ก็จะมาพร้อมกับตีนตุ๊กแกนะฮะไว้เราแกะ กันโอเคเดี๋ยวขอแกะเลยนะ ยาวมากเลยทีเดียวครับประมาณ3เมตรครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าโอเคในส่วนของ การเชื่อมต่ออันนี้เนี่ยจะเป็นของ mobile ของโทรศัพท์นะฮะเสียบ ฟัง มือถือได้สบายเลย หัวเชื่อมต่อก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารูปร่างหน้าตาของหัวเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นใบการันตี warranty นะฮะของ ทาง Tt eSport เขาว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะก็จะมีแต่ละภาษา แล้วก็มีเป็นใบรับรองนะฮะโอเค จบในส่วนของ bundle โอเคต่อมาเราจะเปิด ตัวหูฟังมาให้ดูกัน แต่ก่อนอื่นเรายังไม่ให้ดูฮะ เราให้ดู อันนี้ก่อนก็คือ จะมีซองมาให้ด้วยข้างหลังนะฮะ มีซองใส่หูฟังรูปร่างสวยงามทีเดียวเป็น ผ้านะครับผม นุ่มมากเลยครับ ข้างในก็จะมีที่ใส่ สำหรับสายการเชื่อมต่อด้วยฮะเป็นกระเป๋า เล็กๆตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับผมตัดเย็บสวยงามฮะ แบบรูดได้ด้วยนี่ สามารถพกพาสะดวกฮะเวลาไปไหนก็สามารถพกได้ โอเคเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับตัวหูฟัง มีความยืดหยุ่นสูงนะครับผมและตรงนี้เนี่ย เป็นสปริงนะครับผมเมื่อเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะกลับสู่สภาพพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลาสามารถทำให้กระชับหูมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนด้านข้างเนี่ยครับวัสดุที่ใช้ทำก็คือพลาสติกผิวเรียบนะครับผมแบบ soft touch นะฮะแล้วก็เป็นออกแนวดำด้านนี่เลยครับสีแดงตัดลายทรงสี่เหลี่ยม ของเราแล้วก็ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นเล่นลายรังผึ้งนิดหน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ฮะ แข็งแรงครับ ด้านข้างจะสังเกตเห็นได้ว่าจะ มีอิสระในการขยับ และการปรับระดับได้มากกว่านะฮะส่วนตรงนี้สำคัญเลยนะฮะ จะเป็นตัวแผ่นรองแรงกระแทกแบบว่า ไม่ให้ขูดกับตัวหูฟังนะฮะจะเป็นแผ่นรองแบบนี้นุ่มๆนะฮะ และส่วนตัวตรงที่เขาล็อกนะฮะผมก็ headband จะเป็นแบบล็อก จะมีเสียงแก๊กๆเป็นระดับนิดหน่อยเราสามารถใช้ นิ้วดัน ได้นะครับผม นะครับแล้วก็ตัวส่วนน็อตยึดเนี่ยของหูฟังเนี่ยก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็จะเว้นระยะ แบบเปิดนะฮะเพื่อความสวยงามดีไซน์ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผมส่วนตรง headband ข้างบนเนี่ยก็จะมี Tt eSport นะครับผมเป็นโลโก้ของเขาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผิว ดำด้านนะครับผมส่วนข้างบนนะฮะก็จะเป็นฟองน้ำฮะ ผิวผ้านุ่มมากฮะจะเป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักของ headset ทั้งหมด โอเค สายวงจรข้างในนะฮะนี่ เชื่อมต่อกันอย่างนี้ไม่ขาดแน่นอนฮะ ส่วนตัวไมค์นี่ครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็ ซ้ายขวาเพื่อเข้าหาปากเยอะขึ้นนะครับผมส่วนตัวไมค์เนี่ยเขาชูโรงมาว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผม โอเคสามารถเก็บได้ฮะ เรามาลองดูในส่วนของการเชื่อมต่อของ PC กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะพอมาดูในส่วนของการเชื่อมต่อแบบ mini USB แบบ 8 พินนะฮะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผม นี่ฮะ เสียบไปเลย เดี๋ยวดูมุมก่อนนะฮะ ปึ๊บเพียงเท่านี้ฮะแล้วเราก็สามารถนำมาต่อกับ PC สุดรักของเรา ได้นะครับผมส่วนหูฟังตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเพื่อนที่มีแบบว่ารูปหน้าค่อนข้างยาวแล้วก็ หูเนี่ยค่อนข้างกลางนิดนึงเพราะว่าอาจจะเจ็บนะครับผม โอเค สังเกตเห็นไหมครับ ผมเป็นคนหน้ายาวมากถ้าวัดจากคนปกติเนี่ยก็จะประมาณคืบเดียวถึงขอบหน้าผากแต่ของผมเนี่ยคืบครึ่งจึงทำให้เนี่ยไมค์ มันอยู่ในระดับจมูกนะฮะ หน้ายาวมาก โอเคแต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการคุยกันในTeamSpeak หรือ Garena Talk หรือโปรแกรมที่ใช้พูดคุยกัน Skype อะไรอย่างเงี้ยฮะเรามาดูใน ส่วนของคุณภาพเสียงกันดีกว่า แต่ว่าตรงนี้ขอ อนุญาตเชิญ Hyperion มาวางประดับคอมไว้นะฮะว่าสวยงามแค่ไหน นี่ฮะคุณภาพเสียงเนี่ย ก็ตัวหูฟังเนี่ยจะออก เสียงกลางไปถึงเสียงสูงนะครับผมจะไม่ค่อยหนักเบสนะครับผมแล้วก็จะมีประสิทธิภาพในการแยกเสียงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็หูฟังตัว Level 10 นี้เนี่ยยังเป็นการร่วมกันระหว่าง BMW และ Tt eSport ในการร่วมออกแบบ Level 10 นี้นะครับไม่ใช่มีแค่หูฟังนะครับก็จะมีเมาส์มีเคสแล้วก็มี Headset นะครับผมส่วนในเรื่องตัวหูฟังเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด5สีก็คือสีดำสีขาวเขียวสีเหลืองแล้วก็แดงนะครับผมจุดเด่นๆของหูฟังตัวนี้นะฮะก็จะเด่นในเรื่องของการดีไซน์ว่าเขาเนี่ยดีไซน์เป็นรูปแบบทรงเรขาคณิตแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่ได้รับมานะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะไก่โต้งก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
You change and then you change again. Turning like a wheel inside.